สถาบันกษัตริย์ของอาณาจักรล้านนา อาณาจักรล้านนาเป็นรัฐพื้นเมือง มีคติเกี่ยวกับรัฐและกษัตริย์ มีรูปแบบเฉพาะของท้องถิ่นที่เรียบง่าย โดยรับแนวคิดจารีตท้องถิ่น และแนวคิดที่ได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา เมืองราชธานีไม่มีอำนาจในการปกครองมากนัก เนื่องด้วยปัญหาการคมนาคมที่ยากลำบากของรัฐในบริเวณที่ราบสูง และส่งผลให้ท้องถิ่นปกครองตนเองอย่างอิสระ สังคมล้านนาสมัยโบราณมีศูนย์กลางอย่างสถาบันพระมหากษัตริย์ กษัตริย์ทรงมีอำนาจสูงสุดในการปกครอง สถาบันกษัตริย์ล้านนามีลักษณะที่เรียบง่าย อาทิ กษัตริย์จะสร้างคุ้มไม้ ซึ่งเหมือนกับประชาชนทั่วไป ไม่ได้มีความโดดเด่น และกษัตริย์จะไม่มีฐานะเป็นสมมุติเทพ จึงไม่พบพระนามกษัตริย์ล้านนาพระองค์ใดที่มีชื่อทางฮินดู แต่พระนามกษัตริย์จะเป็นแบบพื้นเมืองตามท้องถิ่น ซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งที่ไม่มีคำราชาศัพท์ในอาณาจักรล้านนา กษัตริย์จะมีภาษาที่สุภาพกว่าประชาชน เนื่องจากมีการพัฒนาจากผู้นำชุมชนขนาดเล็ก และไม่ได้มีอิทธิพลจากขอม ในความเป็นมาของผู้นำเกิดจากสังคมต้องการจัดระเบียบ ดังปรากฏในตำนานสิงหนวัตติกุมาร สะท้อน หลังเวียงโยนกล่มเป็นน้ำแล้ว ชาวบ้านที่รอดชีวิตจึงต้องการผู้นำ ซึ่งได้แก่บ้านบูมผู้หนึ่งที่ชื่อว่าขุนลังนั้นให้เป็นใหญ่แก่เขาทั้งปวง สถาบันกษัตริย์ล้านนาค่อยๆพัฒนาลำดับยศในช่วงแรกสมัยราชวงศ์ลาวได้มีการเรียกตำแหน่งนี้ว่าลาว ซึ่งมีความหมายว่า นาย หรือผู้มีอำนาจ ดังปรากฏในพระนามว่า ลาวจง ลาวเคียง ลาวเมง ต่อมาใช้คำว่าขุน หรือท้าว และต่อมาใช้คำว่ามัง หมายความว่ากษัตริย์ เป็นภาษาพม่าโบราณ มีอิทธิพลมาจากพุกาม โดยกษัตริย์ล้านนาพระองค์แรกที่ใช้ตำแหน่งนี้คือพญามังราย แต่พระนามที่แท้จริงคือคำว่า ราย เนื่องจากมังเป็นสมญานามที่สังคมปัจจุบันเรียก เพราะพบคำนี้ที่ศิลาจารึกวัดพระยืน ซึ่งไม่ใช่หลักฐานร่วมสมัย คำว่ามังยังปรากฏตามตำนานพื้นเมืองเชียงแสน โดยเรียกพญาชัยสงครามว่ามังคราม ส่วนคำว่าพญาหรือพระยา เป็นคำโบราณ ความหมายว่ากษัตริย์ ซึ่งควรใช้หลังจากที่ได้รับอิทธิพลหริภุญชัย กษัตริย์ล้านนาส่วนใหญ่ใช้คำว่าพญา ยกเว้นพระองค์เดียวคือ พระเจ้าติโลกราช เนื่องจากต้องการความทัดเทียมกับกษัตริย์อยุธยาในส่วนของบารมี